เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมได้นำเสนอเรื่องการประเมินระดับสติปัญญาของผู้คน ทุก วัย ทุกชั้น ทุกอาชีพ เอาไว้แล้ว สิบ สิบ ด้าน ซึ่งก็จบไปเมื่อวานนี้นะครับ สามด้านสุดท้ายก็คือ เอช คิว ยู คิว และ โอ คิว วันนี้ผมอยากมาขยายความกรณีศึกษาโดยยกตัวอย่างนางมัลลิกา ผมเชื่อว่าคนไทยจำนวนมากไม่รู้จักนางมัลลิกา ใน พุทธประวัติ แต่จะรู้จักนางมัลลิกาที่เป็นคนไทยด้วยกันคงมีหลายคนรู้จัก นางมัลลิกาเป็นหนึ่งในสตรี หลายๆท่าน ที่บันทึกไว้ ในพระสูตร เช่น นางสุมิตรา นางสุชาดา นางมหาประชาบดีโคตมี แล้วก็มีนางมัลลิกานี่แหละครับ เรื่องของท่านเป็นสิ่งที่น่าสนใจ การบันทึกพระสูตรนั่นก็คือกรณีศึกษา เป็นการขยายความถึงเหตุถึงผลถึงกรรมและวิบาก ผมก็มีความชื่นชม ท่านมัลลิกาในพุทธประวัติ จึงอยากจะนำมาเสนอให้ท่านได้นำไปพิจารณาถึงวิธีคิด และแนวทางที่ถูกต้องในการพัฒนาจิตของตนเอง ในเรื่องของ การเผชิญ ปัญหาความคับข้องใจต่างๆ ในทาง จิตวิทยาฝรั่ง ก็ได้นำเสนอไปแล้วในเรื่อง อี คิว เรื่อง เอ็ม คิว ในเรื่อง ยู คิว ในเรื่อง โอ คิว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งใน สิบ คิว เมื่อเผชิญปัญหาเผชิญความทุกข์ คนทั่วไปที่ไม่มีความรู้ ไม่เคยสนใจไม่รู้จักพุทธศาสนา ก็จะหลงผิด คิดว่าสามารถหนีทุกข์ได้ โดยการไปหาความสุข ไปอยู่ในสถานที่ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มีความสุข แล้วตนเองก็จะหลบทุกข์พ้น นั่นคือความวิปลาสนั่นคือมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิด ความทุกข์นั้นเป็นเรื่องปกติ ที่สัตว์ทั้งหลายในทุกภพภูมิจะต้องเผชิญ ผู้ที่ไม่มีปัญญา ก็พากันกระทำดังที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่นี้แล้ว ส่วนผู้ที่มีปัญญาเขาไม่คิดจะหนีความทุกข์ เพราะว่าเขารู้ว่าหนีไปที่ไหนก็ไม่พ้น แต่เขาใช้วิธีการที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ นั่นก็คือเมื่อเผชิญความทุกข์ต้องกำหนดรู้ ความทุกข์ตามหลักสัจธรรมนั้นมี สิบเอ็ด ประการด้วยกัน อย่างไรก็ตามหนีไม่พ้น ยกตัวอย่างเช่น ชาติ ชรา พยาธิ มรณะ เป็นความทุกข์ทั้งนั้น นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในทุกข์ สิบเอ็ด ประการ ดังนั้นการกระทำที่ถูก เมื่อเกิดความทุกข์ต้องกำหนดรู้ว่ามันเกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้ว มันเกิดจากสาเหตุอะไร เมื่อกำหนดรู้ทุกข์ สมุทัยก็จะแจ้ง ถ้าหากเราไม่กำหนดรู้มัน เราเจอความทุกข์ความเดือดร้อนความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความโสมนัส ความทุกขเวทนา โสมนัสเวทนา แล้วคิดหาทางหนีจะหนีเท่าไหร่ก็ไม่พ้น แต่ถ้าหากกำหนดรู้แล้ว สมุทัยก็จะปรากฏ สมุทัยก็คือเหตุที่มาแห่งทุกข์ ยกตัวอย่างเช่นขณะนี้ผมอยู่ในสวนสาธารณะอากาศดี แต่มีการรบกวนจากแมลงต่างๆ แมลงก็อยู่ในพื้นที่นี้เป็นเรื่องปกติแล้ว ดังนั้นไม่ว่าจะหนีไปไหน ยังไงเราก็ต้องเจอ ไม่เจอแมลงวัน ก็เจอแมลงหวี่ ไม่เจอแมลงหวี่ ก็เจอยุง เจอริ้น เจอไร เจอสิ่งต่างๆ เพราะเขาเป็นส่วนหนึ่งของสภาวะแวดล้อม เขาก็เป็นสัตว์ วนเวียนอยู่ในวัฏสงสาร เช่นเดียวกับเรา ไม่ว่าจะเป็นแมลงที่ไหน เทวดา ภูตผีปีศาจ อสุรกาย ก็ต่างเป็นสัมภเวสีด้วยกันทั้งสิ้น สัมภเวสีก็คือสัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง เมื่อกำหนดรู้อย่างนี้แล้ว ไอ้ความโกรธที่เมื่อก่อนนี้ผมไม่เคยศึกษาเรื่องอภิธรรม ผมก็โกรธมั่วไปเรื่อย ตามวิสัยพาลพะโล ยุงมากัดก็โกรธยุง ฆ่าได้ก็ฆ่า แมลงวันมาตอมก็เกลียดแมลงวัน ตบได้ก็ตบ เดี๋ยวนี้ผมไม่ทำแล้ว เพราะว่าเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ยุงมากัดเราเนี่ย ไม่ใช่เพราะเกลียดเรา มันเป็นธรรมชาติของเขาที่ต้องการเลือดมาเป็นอาหาร เราก็แค่เป่าออกไป หรือแมลงวันมาตอมมันน่ารำคาญก็จริงอ่ะ ก็หาทาง ไล่ออกไป เช่นเปิดประตูให้เขาออกไปจากห้องในอาคารในเรือนของเราเป็นต้น ไอ้ความเกลียดต่างๆเหล่านี้มันก็จางไป ตอนนี้ก็เหลือที่เกลียดไม่มาก คือเกลียดไอ้ตี เกลียดพรรคชั่วของมัน แต่ก็พยายามเอาความเมตตาไปข่ม ถ้ามีโทสะ จะไม่มีเมตตา ตรงกันข้าม ถ้าเกิดเมตตาก็จะไม่เกิดโทสะ นี่ก็คือผลที่ได้จากสมุทัย นั่นก็คือมรรค ก็จัดแจ้งขึ้นมา เรารู้ทุกข์ เรารู้เหตุแห่งทุกข์ เมื่อเรารู้เหตุ เราก็ต้องรู้วิธีการดับทุกข์ จากนั้นสุดท้าย นิโรธก็จะ ปรากฏชัด แล้วก็ สามารถเข้าถึงได้ แต่การอย่างนี้อาจจะต้องใช้เวลากี่อสงไขยกี่โกฏชาติก็แล้วแต่ นางมัลลิกา พบความจริงอย่างนี้ เนื่องจากว่าท่านได้รับพระเมตตา มหาศาลจากองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ผมจะเล่าประวัติท่านกัมมัลลิกาให้ฟังอย่างย่อๆ ที่จริงประวัติท่านยาวมาก แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจศึกษา ท่านเป็น ภรรยาของ นักรบผู้ยิ่งใหญ่ นามพันธุละเสนา ซึ่งถวายงานรับใช้ พระเจ้าปเสนทิโกศล แต่ว่าพื้นฐานนางนั้นอาศัยอยู่ที่เมืองกุชินารา ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ พันธุละเสนา ถูกล่อลวงไปสังหารตายหมด พร้อมกับบุตร ทั้งหมด นางมัลละมัลลิกานั้น มีบุตรกับ พันธุละเสนา สามสิบสองคน ท่านคลอดบุตร สิบหกครั้ง แต่ละครั้ง มีทารกแฝดมาปฏิสนธิทั้งสิ้น คลอด สิบหก ครั้ง ครั้งละสองคน ท่านก็คูณเข้าไป ก็ปรากฏว่ากลายเป็น ลูกชาย สามสิบสองคน ทั้ง สามสิบสอง คนนี้เก่งกล้าสามารถตามรอย บิดาของตนก็คือท่านพันธุลเสนา การศึกครั้งใดทั้งพ่อทั้งลูกพากันออกศึก ถวายงานให้กับพระเจ้าปเสนทิโกศลไม่เคยระย่อท้อถอย แต่ครั้งสุดท้าย ถูกล่อลวงไปในพื้นที่สังหาร แล้วทั้งหมด ก็สิ้นชีวิตทั้งหมด ไม่เหลือเลย ในขณะที่เกิดเหตุนั้น นางมัลลิกาอยู่ที่เมืองกุชินารา องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่อีกเมืองหนึ่ง แต่ทรงตรัสรู้ด้วยญาณของพระองค์ พระองค์ก็เห็นว่าการครั้งนี้ร้ายแรงยิ่งนัก เหนือที่คนธรรมดาทั่วไปจะทานทนได้ ก็คือทั้งสามีทั้งลูกทั้ง สามสิบสอง คน รวมทั้งหมด สามสิบสาม คน ตายหมด ในศึกครั้งเดียว ทรงเห็นอย่างนั้นก็คิดว่ามีเพียงพระองค์เท่านั้นที่จะบรรเทาทุกขเวทนาให้กับนางมัลลิกาได้ ก็จึงเสด็จ ไปที่บ้านของนางมัลลิกา นางมัลลิกานั้นเป็นอุบาสิกาที่ค้ำจุนพระศาสนามาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้ว เมื่อทราบว่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จ มาเยี่ยม ก็เตรียมการจัดอาหารถวายน้ำปานะให้บ่าวไพร่เตรียมการไว้เป็นอย่างดี โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พระพุทธองค์ก็ทรงเสด็จไป ระหว่างที่นางมัลลิกาให้การต้อนรับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พลนำสารก็นำข่าวการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ มาแจ้งกับนางมัลลิกา นางมัลลิกากำลังเตรียมการอยู่ในห้องครัว พอทราบข่าว ก็กล้ำกลืนฝืนทนความทุกข์ พวกบ่าวไพร่ทั้งหลาย ไม่รู้เหตุการณ์เป็นอย่างไร ก็พากันสงสัยว่าทำไม เจ้านายของนางของ บ่าวไพร่เหล่านั้น อยู่ๆก็เงียบสลดขึ้นมาทันที แต่ก็เป็นไปในช่วงเวลาชั่วครู่เท่านั้น นางมัลลิกา ก็บอกให้บ่าวไพร่ทำงานต่อไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าขณะนั้นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จประทับอยู่ที่บ้าน นี่คือการกุศล การที่เกิดกุศลจิตขึ้นมานั้น แม้จะมีอกุศลจิตก็คือความทุกข์ความโทมนัส ปรากฏขึ้นซ้อนกัน นางมีสติปัญญาเป็นเลิศ มี อี คิว สูง มี เอ็ม คิว สูง มี ยู คิว สูง นางก็หันไปทุ่มเทความใส่ใจทั้งหมดในการถวายการต้อนรับองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่อง โดยตลอดอยู่แล้วด้วยญาณที่มีทิพยเนตร ก็รับการถวายภัตตาหารจากนางมัลลิกา สันเสร็จก็ทรงเทศนาในเรื่องของความทุกข์ เพื่อต้องการชี้ให้นางมัลลิกาเห็นว่า ทุกข์นั้นมันเป็นของปกติที่ต้องเกิดขึ้น ความทุกข์จากการพลัดพรากก็เป็นหนึ่งในทุกข์สิบเอ็ดประการเช่นเดียวกัน นางมัลลิกาเปลี่ยนความเสียใจโศกสลด กลายเป็นปัญญา เพราะว่าได้รับการชี้แนะจากพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงมีญาณ รู้ดีว่าสำหรับคนแบบไหน จะสอนอย่างไรให้เขาบรรลุธรรมได้เร็วที่สุด ในที่สุดวันนั้นเอง พร้อมกับการได้รับข่าวการสูญเสีย นางมัลลิกาก็บรรลุเป็นพระโสดาบัน โสดาบันถือว่าเป็น อริยสงฆ์ขั้นต่ำสุด และผู้ที่จะบรรลุเป็นโสดาบันได้นั้นไม่จำเป็นจะต้องบวช เป็นฆราวาสธรรมดานี้ก็สามารถบรรลุไปถึงโสดาบันได้ แต่เหนือกว่านั้น ถ้าหากไม่บรรพชา ไม่บวช ไม่ถือศีลตามแนวทางของพระเจ้า จะพัฒนาต่อไปไม่ได้ เป็นสกิทาคามีไม่ได้ เป็นอนาคามีไม่ได้ เป็นอรหันต์ไม่ได้ ถ้าต้องการพัฒนาต่อไป ก็ต้องเข้ามาบวชในบวรพุทธศาสนาเท่านั้น กรณีศึกษาของนางมัลลิกาที่ทรงแสดงไว้ในพระสูตร เป็นกรณีศึกษาซึ่งขยายความว่าการปรับจิตต้องเลือกเจตสิกฝ่ายดีมาประกอบ จิตมีหน้าที่รับอารมณ์ อารมณ์ทางพระทางภาษาชาวบ้านอย่างเราหมายถึงทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเสียง จะเป็นรูป จะเป็นความนึกคิดในอดีต จะเป็นกระแสลมที่มาสัมผัสผิว สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มากระทบอายตนะ ถือเป็นอารมณ์ทั้งสิ้น แต่จิตนั้นรับอารมณ์อย่างเดียว ไม่ได้ปรุงแต่ง ไม่ได้ชอบ ไม่ไม่ชอบ สิ่งที่ปรุงแต่งอารมณ์นั่นเรียกว่าเจตสิก ซึ่งมีทั้งหมด ห้าสิบสอง ประเภท ไม่ว่าจะเป็นอรหันต์ เป็นสกิทาคามี ก็มีอย่างนี้ทั้งสิ้น ชาวบ้านอาจจะพูดว่าเจตสิกก็คือการสร้างความคิดก็ได้ ดังนั้นไม่ว่าเป็นใครในทุกภพภูมิ จะต้องมีองค์ประกอบอย่างน้อยสองประการ คือจิตและเจตสิก แม้จะเป็นอรหันต์ก็มีเจตสิก เจตสิกก็คือความคิด ซึ่งเกิดขึ้นจากการเข้าไปประกอบจิต ดังนั้นผมสรุปให้ฟังว่าท่านที่ได้ยินคำคิดคำพูดผิดๆ คำคุยโม้โอ้อวด ว่าใครเป็นพระสิ้นคิด นั่นไม่มีความรู้อะไรครับ ก็ผมบอกแล้วไงครับ แม้เป็นอรหันต์แต่หากยังไม่ปรินิพพาน อรหันต์นั้นก็ต้องมีความคิด แต่เป็นเจตสิกที่ไปประกอบจิต มีจำนวนเท่าที่จำเป็นเท่านั้น นั่นมีชื่อว่า สัพพจิตตสาธารณเจตสิก สรุปก็คือ มนุษย์ธรรมดามีเจตสิกไปประกอบมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกุศลเจตสิกหรืออกุศลเจตสิก ซึ่งก่อให้เกิดกุศลจิต เป็นผลจากกรรมดี ส่วนเจตสิกฝ่ายชั่ว ก็ไปประกอบจิตให้เกิดอกุศลจิต ที่ทำให้เกิดกรรมชั่ว นางมัลลิกาเป็นตัวอย่างที่ดีที่ท่านแปลวิกฤตเป็นโอกาส เพราะว่าถ้าหากท่านตีโพยตีพาย ตีอกชกหัวเหมือนคนทั่วๆไปที่ไร้ปัญญา ท่านก็ไม่มีวันที่จะบรรลุเป็นโสดาบันได้ในช่วงเวลานั้น ท่านจึงเป็นตัวอย่างที่น่าจะเอามาศึกษา สำหรับคนไทยทั่วไป ที่เขาไม่รู้จักพุทธศาสนานั่นก็เรื่องของเขา แต่คนไทยส่วนน้อยที่หันมาเข้าใจและนับถือพุทธศาสนา ถือว่าเป็นบุญวาสนาที่ท่านสะสมมาแต่อดีต นั่นคือสัมมาทิฏฐิ ผมนึกถึงเรื่องนางมัลลิกา ก็เจตนาที่จะมาขยายความในเรื่องคิวต่างๆ ที่เพิ่งพูดจบไปแล้วเมื่อวานนี้ ผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายที่มีปัญญาพิจารณา นั่นก็คือท่านมีเจตสิกฝ่ายดีเข้าไปประกอบจิต ท่านจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในแง่มุมต่างๆ ในฐานะในตำแหน่ง ของท่านแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกัน ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ